ทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าหมูญี่ปุ่นกันค่ะ วัตถุดิบง่ายๆ ตามนี้ เริ่มจากมีหมูสไลด์นะคะ นี่ใช้เป็นสันคอหมูสไลด์ ผักที่ใช้ก็จะเป็น ต้นหอมญี่ปุ่นซอยนะคะ หอมใหญ่ซอยประมาณนี้นะ เครื่องปรุงที่สำคัญมีอยู่แค่2อย่าง เด็ดๆ ก็คือตัวน้ำมันงานะคะ อาหารญี่ปุ่นต้องมีน้ำมันงาถึงจะดีทุกคน แล้วก็ ใช้เป็นน้ำซุปสุกี้ สุกี้ชาบัมน้ำบูหรือชาบูน้ำดำอะไรเงี้ยทุกคนถ้ามีอยู่น้ำดำเอามาใช้ได้เลย หรือจะไปซื้อแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำซุปสุกี้อย่างอื่นก็ได้ เริ่มจากการ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง นิดนึง แล้วก็เอาหมูลงไป ไฟใช้แบบกลางๆนะคะทุกคน แล้วก็ ตั้งน้ำมันพอกระทะเริ่มร้อนนะ ให้ใส่หอมลงไปก่อนนะ หอมซอย เพื่อทำให้หอมๆเนาะ เพื่อให้สิ่งนี้หอมๆ ใครชอบมากใส่มาก ใครชอบน้อยใส่น้อย แล้วหลังจากนั้นให้ใส่หมูสไลด์ของเราไปเลย แค่นี้ทุกคนแผ่ๆให้มันแบบว่าทั่วถึงนะ ประมาณนี้ แบบกระจายกระจายได้เลยนะคะ สามารถกลับด้านได้หรือใครจะปิดฝาก็ได้ แต่ของนุ้ยขอเป็นกลับด้านนะคะ จะได้เป็นการให้แบบหอมเขาขึ้นมาอยู่ด้านบนได้ด้วย ประมาณนี้ ไม่ต้องรอหมูสุกมากทุกคน แล้วก็ให้ใส่ตัว น้ำจิ้มสุกี้ น้ำดำหรือถ้าใครไม่มีให้ใช้เป็นโชยุก็ได้ แต่ถ้าเป็นโชยุเราอาจจะต้องมาปรุงความหวานเพิ่ม แต่อันเนี้ยก็คือใส่ไปแค่นี้เลย ใส่เยอะเค็มนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ของนุ้ย จะใส่ต้นหอมลงไปเลยตั้งแต่ตอนนี้ น้ำมันงา น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาคือตัวสำคัญมากที่จะทำให้เมนูนี้เป็น ญี่ปุ่นทุกคนกลิ่นมันใช่ เราสามารถคลุกเคล้าผสมได้เลยแบบนี้ ประมาณนี้ และต่อมาคือ ไข่ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้หนึ่งอย่างคือไข่ ตีแค่พอแตกนะคะ ไม่ต้องตีแค่พอแตก ไม่ต้องตีจนแบบว่าเหมือนจะเจียวไข่นะ แค่นี้ ตอนนี้กลิ่นคือกลิ่นหอมมาก ใส่ลงไปได้เลย ใครชอบกินไข่เยอะๆก็ใส่2ฟองนะ นุ้ยใส่ฟองเดียวเพราะว่า วันนี้ที่บ้านมีไข่อยู่แค่ฟองเดียว ปิดฝานิดนึง ให้สังเกตให้แบบว่าไข่ใกล้สุกนะทุกคน โรยงาขาวลงไปนิดนึง วัตถุดิบของเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะทำ ปิดฝาค่ะ นี่ทุกคนเสร็จแล้ว แค่นี้เลย ง่ายไหม ง่ายมาก มันเป็นหนึ่งเมนูที่ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ คือดีต่อใจเอาไปโปะข้าวได้เลย ข้าวมากข้าวน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ไปตักโปะข้าวไว้ได้เลยทุกคน มันคือดีจึ้งอร่อย ว้าว เป็นเมนูทำง่ายใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีทุกคน อันนี้คือง่ายจริง ไม่จกตา โรยต้นหอม นิดนึง งาขาว นิดนึง ตามด้วยพริกญี่ปุ่นนิดนึง เลิศ ไปทำกันดูนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูทำง่ายและอร่อยมาก